ขึ้น ยามมื้อเช้าย่าง อ้อมเรือนอ้อมซานออกกำลังกาย แต่ว่ามื้อนี้ย่างบ่ได้บ้านยายมื้อนี้ฝนตกรินพี่น้อง ฝนตกรินแต่ว่าอากาศเย็นหนาว สิเย็นเย็น ห่มผ้านั่งเคี้ยวหมากอยู่นี่ติ ไปไสบ่ได้ ย่างเลาะฮั้วเลาะสวนแหน่ขึ้น ยามมื้อเช้าย่าง อ้อมเรือนอ้อมซานออกกำลังกาย แต่ว่ามื้อนี้ย่างบ่ได้ อันเบิดฝนจริงๆล่ะบัดนี้ เพราะว่าเดือน ปลายฝนเนาะพี่น้องปลายฝนต้นหนาว มันเป็นสิมีทั้งฝน อยู่ ก็นั่ง หนาวอยู่หม้องนี้ล่ะ อากาศเริ่มหนาวแล้วพี่น้องสิเบิดฝนแล้ว ฝนรินแล้วก็นั่งหนาวอยู่หม้องนี้น่ะ นั่ง อยู่ในตะแคร่นี่ หนาวห่มผ้าอยู่นี่ล่ะ ย่างไปไสบ่ได้พี่น้องฝนริน ยายบ่แม่นผู้สาวยายผู้เฒ่า แต่ว่ายายนั่นสิหนาวติล่ะบัดนี้ต้องหาฟืนหาตองมาก่อ ผิง ฝนรินแล้วก็นั่งหนาวอยู่หม้องนี้น่ะ นั่ง อยู่ในตะแคร่นี่ หนาวห่มผ้าอยู่นี่ล่ะ นำฝนรินนำแล้วก็ลมหนาวนำ แต่ว่าลมหนาวฝนที่ ช่วง หน้าฝนสิบ่ได้หนาวเย็นเยือกๆแบบนี้อันนี้มันเย็นนะพี่น้องเย็นหนาว ยายก็ ว่าสิ ลูกดอกมันก็เกี่ยวแล้ว มันเป็นปลายฝนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หนาวก็มาแล้วบัดนี้ ฝนก็ริน พฤศจิกา อัน เขาเจ้าก็ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว ผู้คนใส่เขา ผิงไฟนี่พี่น้องผู้เฒ่าหนาวก็ผิงไฟ นี่บ่ทันมีฟืนมีตองสิมาดัง ผิง สวัสดีพี่น้อง สวัสดีเสาร์วันอาทิตย์เสาร์วันหยุด อยู่ ก็นั่ง หนาวอยู่หม้องนี้ล่ะ อากาศเริ่มหนาวแล้วพี่น้องสิเบิดฝนแล้ว สาวสวยก็สิขาแตกปากแตกที่บาดนี้ แต่ว่ายาย <laughs> บ่ห่วงปานใดดอกขาแตกปากแตก นำฝนรินนำแล้วก็ลมหนาวนำ แต่ว่าลมหนาวฝนที่ ช่วง หน้าฝนอยู่ ก็นั่ง หนาวอยู่หม่องนี้ล่ะ อากาศเริ่มหนาวแล้วพี่น้องสิเบิดฝนแล้ว ยายบ่แม่นผู้สาวยายผู้เฒ่า แต่ว่ายายนั่นสิหนาวติละบัดนี้ต้องหาฟืนหาตองมาก่อ ผิง ห่มผ้านั่งเคี้ยวหมากอยู่นี่ติ ไปไสบ่ได้ ย่างเลาะ หัวเลาะสวนแหน่เดือน11หัวลมตองเดือน12หัวลมอวยเพิ่นว่า ยายบ่แม่นผู้สาวยายผู้เฒ่า แต่ว่ายายนั่นสิหนาวติละบัดนี้ต้องหาฟืนหาตองมาก่อ ผิง ปลายฝนเนาะพี่น้องปลายฝนต้นหนาว มันเป็นสิมีทั้งฝน สวัสดีพี่น้อง สวัสดีเสาร์วันอาทิตย์เสาร์วันหยุด ยายบ่แม่นผู้สาวยายผู้เฒ่า แต่ว่ายายนั่นสิหนาวติละบัดนี้ต้องหาฟืนหาตองมาก่อ ผิงไฟนี่พี่น้องผู้เฒ่าหนาวก็ผิงไฟ นี่บ่ทันมีฟืนมีตองถึงมาดัง ผิง ฝนรินแล้วก็นั่งหนาวอยู่หม่องนี้น่ะนั่ง อยู่ในตะแคนี่ หนาวห่มผ้าอยู่นี่แหละ อากาศหนาวเย็น ความเย็นที่มันแตกต่างจากเย็นฝนนะพี่น้องคือเย็นหนาว อันเบิดฝนจริงๆล่ะบัดนี้ เพราะว่าเดือนฝน สิบ่ได้หนาวเย็นเยือกๆแบบนี้อันนี้มันเย็นนะพี่น้องเย็นหนาว ยายก็ ว่าสิ ลุกอยู่ ก็นั่ง หนาวอยู่หม่องนี้ล่ะ อากาศเริ่มหนาวแล้วพี่น้องสิเบิดฝนแล้ว สาวสวยก็สิขาแตกปากแตกที่บาดนี้ แต่ว่ายายบ่ห่วงปานใดดอกขาแตกปากแตก สาวสวยก็สิขาแตกปากแตกที่บาดนี้ แต่ว่ายายบ่ห่วงปานใดดอกขาแตกปากแตกดอกมันก็เกี่ยวแล้ว มันเป็นป้ายฝนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หนาวก็มาละบัดนี้ ฝนกะลิ่น สาวสวยก็สิขาแตกปากแตกที่บาดนี้ แต่ว่ายายบ่ห่วงปานใดดอกขาแตกปากแตก ห่มผ้านั่งเคี้ยวหมากอยู่นี่ติ ไปไสบ่ได้ ย่างเลาะหัวเลาะสวนแหน่แต่เมื่อคืน มามื้อเช้านี่หนาว น้ำผู้หนุ่มผู้น้อยเพิ่นสิบ่หนาวบ่จักแต่ว่ายายหนาว นำฝนรินนำแล้วก็ลมหนาวนำ แต่ว่าลมหนาวฝนที่ ช่วง หน้าฝน พฤศจิกา เขาเจ้าก็ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว ผู้คนใส่เขา อากาศหนาวเย็น ความเย็นที่มันแตกต่างจากเย็นฝนเลยพี่น้องคือเย็นหนาว แต่เมื่อคืน มามื้อเช้านี่หนาว มันผู้หนุ่มผู้น้อยเพิ่นสิบ่หนาวบ่จักแต่ว่ายายหนาว ห่มผ้านั่งเคี้ยวหมากดึงติ ไปไสบ่ได้ ย่าง เลาะหัวเลาะสวนแหน่ พฤศจิกา เขาเจ้าก็ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว ผู้คนใส่เขาบ้านยายมื้อนี้ฝนตกลิ้นพี่น้อง ฝนตกลิ้นแต่ว่าอากาศเย็นหนาว สีเย็นเย็นนำฝนลิ้นนำแล้วก็ลมหนาวนำ แต่ว่าลมหนาวฝนที่ ช่วง หน้าฝนสิบ่ได้หนาวเย็นเยือกแบบนี้อันนี้มันเย็นนะพี่น้องเย็นหนาว ยายกับ ว่าสิ ลูกสาวสวยก็สิขาแตกปากแตกที่บาดนี้ แต่ว่ายาย <laughs> บ่ห่วงปานใดดอกขาแตกปากแตก แต่เมื่อคืน มามื้อเช้านี่หนาว น้ำผู้หนุ่มผู้น้อยเพิ่นสิบ่หนาวบ่จักแต่ว่ายายหนาว สาวสวยก็สิขาแตกปากแตกที่บาดนี้ แต่ว่ายาย <laughs> บ่ห่วงปานใดดอกขาแตกปากแตก ขึ้น ยามมื้อเช้าย่าง อ้อมเฮือนอ้อมซ่านออกกำลังกาย แต่ว่ามื้อนี้ย่างบ่ได้ ปลายฝนเนาะพี่น้องปลายฝนต้นหนาว มันเป็นสิมีทั้งฝน คือมันฮอด ฤดูกาลของดอกมันก็เกี่ยวแล้ว มันเป็นปลายฝนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หนาวก็มาแล้วบัดนี้ ฝนกะลิ่นออกกำลังขาแน่ยามมื้อเช้า ก็ย่างบ่ได้ มันติดฝน ฝนหนาวแล้วล่ะออกกำลังขาแน่ยามมื้อเช้า ก็ย่างบ่ได้ มันติดฝน ฝนหนาวแล้วล่ะ เดือน 11 หัวลมตอง เดือน 12 หัวลมอวยเพิ่นว่า ผิงไฟนี่พี่น้องผู้เฒ่าหนาวก็ผิงไฟ นี่บ่ทันมีฟืนมีตองถึงมาดัง ผิงหนาวเย็นพี่น้อง พฤศจิกา อัน เข้าเจ้าก็ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว ผู้คนใส่เขา ผิงไฟนี่พี่น้องผู้เฒ่าหนาวก็ผิงไฟ นี่บ่ทันมีฟืนมีตองถึงมาดัง ผิงน้ำฝนลิ่นน้ำแล้วก็ลมหนาวนำ แต่ว่าลมหนาวฝนที่ ช่วง หน้าฝน ย่างไปไสบ่ได้พี่น้องฝนลิ่น พี่น้อง เดือน 11สิเบิดแล้วเนาะ ฝนลิ่นแล้วก็นั่งหนาวอยู่หม่องนี้แหละ นั่ง อยู่ในตะแคร่นี่